คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
อ่าก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยอยู่กับน้องมหาแล้วนะวันนี้เนี่ยเรามากันกับหน้าเกมมาจองเวสองนะก็คือตามมาตัวกลุ่มตามมาตราการแตกตามเวลาโบนัสมาเลยนะครับผมนะก็ยังไงเนี่ยวันนี้เนี่ย แตกไม่แตกโทษเวลาโบนัสอย่างเดียวเท่านั้นนะไม่ต้องโทษใครเลยนะก็ยังไงใครที่สนใจอยากจะเข้าตัวกลุ่มเนี่ยไปดูอัตราการแตกไปดูเทคนิคการเล่นต่างๆหรือว่าไปพูดคุยกันในกลุ่มนี้ก็นะ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดเอาไว้เลยนะครับผมนะก็เหมาะสำหรับสายปงสายปั่นอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับตัวกลุ่มวัฒนธรรมนะครับผมไปไปคุยกันในเกมต่อดีกว่านะ มาหนึ่งร้อยบาทวันนี้ คือกะว่าจะเล่นทุนสามร้อย แต่ดูจากอาการแล้วนะ อัตราการตรงการแตกเนี่ยก็น่ารัก น่ารักอยู่วันนี้ก็เลย ตามแบบทุนไม่เยอะละกันนู่นนะมาหนึ่งร้อยบาทค่อยๆกดไปละกัน อ่าคอมโบออกไม่ออกอยู่ที่เวลาโบนัสหมดเลยนะรู้นะโทษเวลาโบนัสนะถ้าไม่แตกนะรู้นะวันนี้นะ เอ้ยเปิดมายี่สิบเอ็ดบาทสวยงามอยู่มาเดี๋ยวเราได้คอมโบกันต่อขออนุญาตเปิดเทอร์โบแล้วกันนู้นนะ คือช่วงหลังๆนะผมรู้สึกว่าผมชอบเล่นแบบเทอร์โบมากกว่าเออแม่งหน้าจอแบบมันลงเร็วอะหน้ากระดานมันลงเร็วนะมันลงแบบตึ๊บตึ๊บตึ๊บอะไรเงี้ยสะใจดีนะ ยิ่ง auto เนี่ยยิ่งแบบ โคตรฟินนะดูนะ คือ auto แม่งลงเร็วมาก เออคือมันไหลลงเร็วด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบบางครั้งเนี่ยรอหมุนแบบนานมาก คือกว่าจะลงจากหน้ากระดานได้ใจกูจะขาดอะ แต่นี้นี่มาเออสวยอะหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยก็ว่ากันไปเดี๋ยว auto ตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ auto อ่าสามสิบไปก่อนวนๆไปก่อนนะเดี๋ยวถ้า auto work เดี๋ยวเราจัดกันต่อเป็น auto ห้าสิบ ก็พยายามเล่นสลับไปแล้วนะไม่ต้องไปแบบซีรองซีเรียสนะทุกนะเพราะว่าเราเข้าเข้ามากันไม่ได้เยอะนะทุนอะอ่า มันก็จะมีโอกาสหมดได้แบบได้ง่ายกว่าทุนที่มันสูง คือแบบถ้าทุนสามร้อยสี่ร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะง่ายกว่า นะ ไม่ใช่ว่าง่ายกว่าด้วยจำนวนนะมันง่ายกว่าด้วยการที่เราสามารถเขาเรียกว่าเปลี่ยน bet ได้เยอะกว่าเออแล้วก็ลองคิดดูว่าถ้าเล่นทุนร้อยเนี่ย เปลี่ยน bet ไหนครับไม่ได้แล้วนะ อ่ะเล่นได้มากสุดสูงสุดให้ถึง bet สี่ อันนี้สุดจริงๆแล้วนะแต่ถ้าเอาจริงๆเลยเนี่ยเอาแบบแบบโคตรพ่อโคตรแม่จริงนะนะ bet สามเอาผมให้ตีประมาณเนี้ยถ้าเราเล่นเกิน bet สามไปเนี่ยถ้ากดไปเนี่ยถ้าไม่เป็น bet ที่เขาเรียกว่าแตกหรือว่ามาตามเวลาโบนัสจริงๆเนี่ย ไม่ไหวนะทุกนะ ขณะผมกด bet สองแล้วนะลงมาเหลือสามสิบแปดบาท คือ bet สองอะคิดดูเหอะ คือกดทีละสองบาทสองบาทยังแบบลงเร็วขนาดนี้แล้วนะ แล้วคิดดูว่าเป็นแบบ bet สี่ bet ห้านี่ ให้ไม่เกินห้านาทีอะหมด เผลอๆไม่ถึงนาทีด้วยนะ ยี่สิบห้าตังค์จ่ายมาได้ไง สุดยอด จ่ายมายี่สิบห้าตังค์แล้วนะ เราเน้นกดมือยาวๆไปก่อน แต่ว่าวันนี้นี่ฟรีเงียบเงียบทุกคน เราไม่เห็นฟรีเข้าเลยนะจริงๆป่ะ เออ คือส่วนตัวเนี่ยอยากให้มันเข้าฟรีไง คือ bet น้อยๆทุนน้อยๆพวกนี้เนี่ย ยังไงเข้าฟรีก็ช่วยเราได้เยอะนะนะ แต่ถ้ามันไม่เข้าเนี่ยก็เต็มตัวเต็มใจไว้แล้วกัน โอ้โห มาแล้ว พี่เข้าฟรีทั้งทีขอดีๆแล้วกันนะ ไหว้ละขอร้องละ คือเข้าฟรีเนี่ยบางครั้งเนี่ยแม่งแบบ bet น้อยๆไงรู้นะ bet หนึ่ง bet สองเนี่ยผมเข้าฟรีแล้วแบบรู้สึกว่าแบบไม่โอเคนะไม่โอเคในการเข้าฟรีของมันเท่าไหร่ อุ้ยเอ้ยได้อยู่ตรงนี้วายลงเยอะ อ่ะสามสิบสามสิบ สามสิบหกสิบ ก็ถือว่าได้อยู่นะ แต่ถ้ามันมาแค่สามสิบเนี่ยก็ยังไงยังไงอยู่ แต่ที่จริงอ่ะ bet หนึ่งไม่ไม่ควรหวังอะไรเยอะเลยตรงนะ เออ จะไปหวังฟรีเกมแตกหนัก จะไปหวัง combo นอกแตกหนักเนี่ยผมว่ายากแล้วนะ ก็อย่างว่าแหละมัน bet น้อยอะชื่อมันก็บอกอยู่ว่า bet น้อย bet หนึ่ง bet สอง bet สามนู่นนะ แต่ถ้าใครที่อยากเล่น combo ดีๆ combo แบบได้เนี่ยทุกนะผมแนะนำว่าเล่นเป็น bet สามกับ bet ห้าเออ อันเนี้ย bet เนี้ยจะรู้สึกว่าจะเล่นง่ายกว่า bet อื่น bet น้อย มีโอกาสแตกไหมมีแล้วนะแต่ว่า ถามว่าตอนจ่ายมันจ่ายเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะนะทุกนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ bet สูงใช่ว่าจะจ่ายดีแล้วนะ ไม่ใช่ว่าแบบแม่งบางคนคิดว่าโอ้โหต้องกด bet ยี่สิบสามสิบนู่นแน่เลยมันถึงจะแตกหนักๆอะไรเงี้ย ก็ถ้าแตกอ่ะได้หนักอยู่แล้วนะ แต่ก็ต้องมาคิดในอีกกรณีว่ามันจะแตกหรือเปล่า นี่แหละคือปัญหาเลยว่ามันจะแตกหรือเปล่า คือถ้ามันไม่แตกก็โดนแดกกันไป นะหลายร้อยแล้วนะ แค่ bet สิบกดสิบทีแม่งก็ร้อยบาทละสูงนะสูงนะเอาจริงๆคือเล่นเล่นแบบไม่ได้ง่ายๆแล้วนะ bet สูงเนี่ย ใครที่จะเล่นเนี่ยก็ต้องแบบ เช็คทุนตัวเองดีๆก่อนนะแต่ถ้าทุนน้อยก็ลองเล่นตามผมได้แล้วนะเทคนิคทุนน้อย bet น้อยเนี่ยผมก็มีมาฝากบ้างเป็นบางครั้งนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบจ๋าเท่าไหร่เนาะเทคนิคเนาะ เพราะว่าทุนเราไม่เยอะเล่นได้แต่แบบ bet น้อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ลองกดมือสลับ auto กันไปแล้วกันนะใครสะดวกแบบไหนก็จัดกันแบบนั้นแต่ว่ายังไงขอตามตัวกลุ่มหรือตามเวลา bonus time มาแค่รอบเดียวทุกคนนะเข้ากลุ่มแค่รอบเดียวตามได้ยันแบบชั่วชีวิตอะ
全中，五条。
คืออยู่ในกลุ่มเนี่ย ไม่มีการจำกัดวันนะครับผมนะไม่ได้แบบเอ้ยคนนี้อยู่ได้วันเท่านี้เท่านี้คนนี้หมดเวลาการอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกนะ แค่ครั้งเดียวสามารถอยู่ในกลุ่มได้ถาวรเลยครับผมนะเข้าแค่ครั้งเดียวอะ ก็ถ้าดีอย่างนี้เนี่ยก็ต้องรีบไปตามกันซะหน่อยทุกคนเพราะว่าตอนนี้แม่งคนแม่งเยอะจัดเลยอะ บางครั้งเนี่ย <clears throat> บางกลุ่มเนี่ยผมก็ตามแทบไม่ทันแล้วนะคนแม่งเยอะจริงคนเยอะมากๆมันก็เลยยากที่จะเออไปไปตรงไปตามอะไรกันเงี้ย ก็ตอนนี้ยังป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ bet สามอยู่ เออยังไปไหนไม่ได้ไกล
五条。
วนวนๆกันอยู่ bet เนี่ย ถ้าจะไปเยอะกว่านี้นะบอกเลยว่าตาย ตายยังหมา เห็นปะจังหวะมันแม่งลงมันก็แบบ
东园一点红。
เดี๋ยวผมลองไป auto วัดใจสักหน่อยแล้วกันนะไปเล่น bet เอาเป็น bet ห้าแล้วกัน bet ห้าก็ถือว่าสูงนะบางคนอาจจะคิดว่า bet ห้าไม่สูงอะ คือคนที่มีทุนเยอะๆเนี่ย ก็คงจะคิดว่ามันเล่นง่ายเนาะ เออแต่คนที่แบบทุนน้อยเนี่ย แม่งปั่นยากจริงทุกคนนะช่วงนี้ทุนน้อยได้ปั่นยากนะผมก็เริ่มหันมาเล่นทุนแบบหลักร้อยขึ้นไปละ คือเล่นทุนหลักสิบเนี่ย ไม่ไหวจริงทุกคนไม่ไหวจะเคลียร์จริง ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ฮะขอแค่ตามเวลาแบบตามอัตราการแตกกันมาอะไรเงี้ย
点红。
โอ้โหดู
二条。
เก้าสิบแปดสิบกว่าบาทอ่ะมา สวย คอมโบนอกยังไม่สุดเท่าไหร่ฮะ ฟรีก็ไม่เห็นนะฟรีเงียบเงียบ
东园一点。
ถึงเข้าก็จริงแต่ว่าจ่ายน้อยก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะ ถอย bet ถอย bet bet ห้าไม่ได้แน่ๆเป็น bet สามแล้วกันนะ นี่ขนาด bet น้อย bet หนักมันก็ไม่มาเหมือนกันหมดนะทุกคน อือหือ scatter ตัวหนึ่งกดมือไปอ้าวสวยเออ free game มาเออ เอาเว้ยเข้ารอบสองแล้วนะก็ เป็นสักหมีพยานด้วยนะว่าแม่งเข้า free game รอบสองแล้วเดี๋ยวดูมันจ่ายกันเท่าไหร่ มันจะจ่ายเราเท่าไหร่เนี่ยคือปัญหา ปัญหาหลักๆไม่ได้อยู่ที่ bet ตรงนะอยู่ที่ว่า แม่งจะจ่ายเราหรือเปล่าเออเนี่ยคือประเด็นแต่เดี๋ยวรู้ไปเรื่อยๆรักกันแล้วนะ
点红。
โอ้ยไม่มาเลยวะทุกคน โอ้เจ็ดหมุนไปแล้วนะผ่านไปเจ็ดหมุนแล้วนะ โอ้ ตายแน่แล้วนะ โอ้สิบสองบาทยังจ่ายมาอีกเลยโอ้ยสุดยอดจริง ไปกดมือต่อรู้นะรอดไม่รอดไหวไม่ไหวก็ เป็นไปตามยถากรรมแล้วแหละนะยถากรรมกันไปโอ้โห จดวายลง เสวยสามเจ็ด เรียบร้อยมาหกเจ็ดหนึ่งร้อยกว่าบาทโอเค อ่ะ เงินรองกันไว้กะหนึ่งร้อยเก้าบาท แม่งวันนี้มีแววจะเสียเยอะมากแล้วนะ โอ้ย ปีเข้าแบบเข้าแบบน่ารักอะ่ะ คือทีแรกอะคิดว่าจะจ่ายหนักแต่ไม่จ่ายไม่มีเลย free game จ่ายแบบน้อยจัด เดี๋ยวเราลองมาลอง auto สิบแล้วกัน โอ้โห combo เล็ก combo น้อยนี่ก็เริ่มหายแล้วนะ หลังๆปั่นยากเหมือนกันแต่ไม่เป็นไร สวยงามสามสิบเรียบร้อยมาอีกยี่สิบหก combo ตรงนี้อีกสามสิบบาทลงมาห้าขีดไม่ได้เชื่อมะแปดสิบเก้าบาทโอเค ก็ได้อยู่หอมปากหอมคอ อาจจะไม่ได้แบบแตกตุ้มตามตุ้มตามแต่ยังดีที่เราเลยเริ่มเห็น combo มาละ บางรอบเนี่ยกดไปยี่สิบ สามสิบ สี่สิบทีเนี่ย combo ไม่ออกเลยทุกคน มันแล้วแต่จังหวะจริงๆ สวย เออ สามร้อยกว่าบาทเรียบร้อยยังไงตรงนี้ scatter อีกตัวหนึ่งโอ้ย ไม่อยากจะลุ้นกับ free game แล้วนะเราไปแบบ กด bet วัดใจสักหน่อยไหมเอา bet วัดใจสักรอบดีกว่า bet สิบอะ โอ้วัดใจเยอะไม่ได้แล้วนะเอาสักสิบทีแล้วกันถ้าไม่ได้ก็กลับมากดมือ bet ห้า ไม่มาแล้วนะก็กดมือต่อ สวยไว้ลง อ่ะสามจุดเชื่อม เดินมามาเข้าไปหกสิบบาทนะ เรียบร้อยสามร้อยสิบสามบาท โมต่อตรงนี้ เรียบร้อยงามงามจริงไม่ใช่งามไส้ ไป super mega ห้าร้อยหกสิบแปดบาททุกคน อันนี้โอเคนี่ work อยู่เรียบร้อยยังไงวายลงต่อสวยงามสามสิบ วายลงอีกนิดนึงโอ้ไม่ได้ ออกมาทุกนะเอ้ยมาอยู่เอ้ยได้อยู่เอ้าสวยมาหมาลงโอ้ยห้าขีดลงมาหมาต่อโอ้ยทำมาหมาลงตะกี้แล้วผมบอกเลยว่ายังไงก็ แค่ตัวแยกตัวนี้ตัวเดียวแล้วนะสี่ห้าร้อยได้อะตีไป อืมถ้าได้คูณสวยๆแล้วนะ อ่ะมาแล้วนะออโต้รอบสุดท้ายแล้วกันสามสิบหมุน ไป จะเป็นยังไงก็ รอดูด้วยนะออโต้สามสิบหมุนรอบสุดท้ายนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะใกล้จะหมดเวลาโบนัสแล้วนะครับผมนะ คือยังไงถ้าไม่รีบไปนะยังไงก็มีโอกาสเสียแล้วนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าถ้าหมดเวลาโบนัสเนี่ยอัตราการแตกมันจะมาเท่าไหร่นะครับผมนะ คูณร้อยก็ถือว่าโอเคปั่นมาได้ขนาดนี้แล้วนะ ไม่ได้มากไม่ได้น้อยจนแบบโอ้ยไม่ไหวอะไรเงี้ยก็ยังไหวอยู่ยังเล่นได้อยู่ยังเล่นได้อยู่ ใครที่อยากตามก็ผมบอกทุกครั้งนะแนะนำนะทุกนะ อันนี้แนะนำแต่ไม่ได้แนะนำเหมือนคนอื่นนะผมแนะนำว่าให้ทุกคนเข้าตัวกลุ่มโมทไทม์อ่าไปดูอัตราการแตกด้วยตัวเองไปดูเทคนิคการเล่นด้วยตัวเองแล้วตัดสินใจว่าเอ้ยอัตราการแตกเท่านี้เนี่ยเกมนี้เราจะมาตามนะเราจะมาเล่นนะเรามีเทคนิคแล้วทุกนะผมไม่ได้แนะนำเป็นอย่างอื่นเลยนะทุกนะคืออยากให้ทุกคนเข้ามาดูเปอร์เซ็นต์อัตราการแตกเท่านั้นนะทุกนะ แล้วทุกคนจะไปเลือกเล่นที่ไหนหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยแล้วแต่ทุกคนเลยนะครับผมนะอันนี้ไม่ได้บังคับไม่ได้แบบ ไปบอกให้ทุกคนเอ้ยเล่นเล่นที่ผมเล่นนะผมเล่นอยู่ตอนนี้เนี่ยมาเล่นตามผมนะอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ใช่ฮะคือไปดูตาการแตกแล้วไปเล่นกันเองได้เลยครับผมนะก็รับชมเพื่อความสนุกสนานนะฮะใครชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับผมและยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม